อ้าวกดใช้มันก็คลิกเหมือนกันว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรากำลังเปลี่ยนปุ่มเรากำลังเปลี่ยนปุ่มเรากำลังเปลี่ยนปุ่ม แล้ว โอ้ จุกแบบนี้ก็ได้เหรอ
ナイス。
ทำไมจุกผมเปียแปลกๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยเรามัดผมเปียผมแก่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนผมก่อน จำได้ว่ามัน นี่เรามัดสามแกะไปเลยนะคะ สามแกะสามแกะ มีชุดอะไรใหม่อ่ะเฮ้ยชุดนี้เท่ว่ะ โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวซ้ำเพื่อน <laughs> มีเดี๋ยวซ้ำเพื่อนด้วย อันนี้คืออะไรโอ้โหแดงอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนไม่ทันเราใส่เสื้อแดงแจ๋มาเลยเหรอโอ้โหคือตาย พี่ลินตายแน่ ลาก่อนเพื่อนๆ ใส่เสื้อแดงมาเลย เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวไปปรับจอก่อนนะคะเพราะว่าจอใหญ่บวก OBS ด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพดูแตกๆลายๆ แตกๆลายๆหรือเปล่า อ๋อ โทรศัพท์ไปไหนวะอีกอันนึง <laughs> หาโทรศัพท์อยู่ คืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไรเมื่อกี้คืออะไร คืออะไรคือแบบวิ่งวิ่งวิ่งจุกไหมวิ่งจุกแล้วแบบ ไม่สนใจ killer ไงผีเขาวิ่งเขาจะวิ่งตามหรือไม่วิ่งตามไม่รู้แต่พี่ลินวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วพอหันมาอีกทีนึงโอ้ยอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะ <laughs> คือเราเป็นสาย family นะคะทุกคน ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยคนดีๆเนี่ยมักจะตาย <laughs> คนดีๆมักจะตายก่อน โอ้โหแล้วดูพี่ลินใส่เสื้อแดง โอ้โหใส่แบบสีแดงแจ๋เลยอะ เสื้อตาไก่ด้วยนะคะดู ความ ปัญญาอ่อนของพี่ลิน เราเจอเพื่อนเราก็จะทำ สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดี พาเราไปหาเครื่องหน่อยเราไม่รู้ว่าเครื่องอยู่ตรงไหน พาเราไปหน่อย เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะ <laughs> นั่งแล้วเดินอย่างนี้ <laughs> เพื่อนจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ได้ได้ได้เราทำตามเอาเพื่อนแล้วเพื่อนก็ยืน นะ เราเสื้อพี่ลินเนี่ยแบบสีเด่นมากเลยเหมือนแบบ มาดิเราโหดมากอะเธอเอ้ยเราโหดมากอะนาย มาฆ่าเราเลยเราโหดมากเราบอกเลยว่าเราจะจุก infinity จุกบ้าจุกบออะไรจุกยังไม่เป็นเลย มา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  สองคนนะปั่นเครื่องสองคน โอ้เจอ The Nurse ใช่ไหมกรีดการ์ดแบบนี้ใช่เลย โอ้เพื่อน ทำเครื่องพังอะเพื่อน ตั้งใจซ่อมดิตั้งใจซ่อม เราเนี่ยอิงชีวิตจริงมากเลยนะ มีความอิงหลักชีวิตจริง เขากำลังแบบ ไล่เพื่อนอีกคนนึงอยู่นะเราก็รีบซ่อมเรามีสองคนเราต้องรีบซ่อมนะ สังเกตนะคะว่าพี่ลินเนี่ย กดไม่โดนไอแถบสี ขาวๆเลยอะ มันไว ไป เฮ้ยเราเตรียมแบบ family ดีกว่าว่ะ เฮ้ยไปดิเฮ้ยเพื่อนอย่ามาบังดิ อุ้ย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  เดี๋ยวรอให้เขาอุ้มคนนั้นไปก่อนนะคะ Family Family อย่ามายุ่งเราจะช่วยเพื่อน <laughs> เราช่วยเพื่อนแล้ว นะคะแล้วเพื่อนก็มา เดี๋ยว เขากลับไปหาอีกคนนึงอะ แล้วพี่ลินแม่งวิ่งแบบหน้าสลอนไปเลยอะเมื่อกี้ สเต็ปจุก อะไรเราเนี่ยสายแฟมตัวจริง ฮิวเราด้วยเพื่อนอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวเราฮิวให้ก่อน มาแล้ว อุ้ย คนผู้โชคร้ายคนนั้นจะเป็นใครอะพี่ลินหรือว่าเพื่อน เพื่อนโอ้ยเพื่อนโดนอีกแล้ว เฮ้ยกดโดนแล้วว่ะครั้งแรก เราจะไปช่วยคนไทยดีไหม ไป Family Family ตัวจริง อ้าวเขาช่วยแล้วอ่ะ โอเคเรามาซ่อมเครื่องตรงนี้ต่อนะคะ บอกเลยว่าเราเนี่ยสาย Family บอกกี่รอบแล้วคนก็รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าตัวเองสาย Family ประเด็นคือซ่อมเครื่องไม่เก่งไง แฟมอย่างเดียว ไอคอกไอแคกนะ โหเลือดเต็มมือเลยอะ <laughs> เป็นวันนั้นของเดือน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โดนฟาดหลังมา ไม่มีใครมี perk heal เลยเหรออ้าว หลุดโชว์เลยดึงปลั๊กโชว์กระชากปลั๊กโชว์ เราดูพี่ลินดิสปินหนึ่ง เสียงกรี๊ดมาแล้วครับ เสียงกรี๊ดมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โอ้เพื่อนเขาหิ้วกันเรียบร้อยแล้วนะ เราเหลือไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวดึงปุ๊บเนี่ยมันจะแจ้งเตือนดังเป้งขึ้นมา What the fuck <laughs> โอ้โหเห็นไหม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 ครับทุกคนเห็นไหมคะทุกคน <laughs> ลืม ไปวิ่งตรงนู้นได้ไหมอะเราจะซ่อมเครื่องอะ ตีลังกาเลยไม่ได้ซ่อมเครื่องเลยโธ่ ตีลังกากับหลัง เพื่อนก็ไม่น่ามาวิ่งตรงนี้เลยนะเพื่อน ลาก่อนนะเพื่อนเรา bye bye จุดจบของเสื้อตาไก่ อุ้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอไปแล้ว เฮ้ยไฟฉาย โอเคเราได้ไฟฉายแล้วนะคะเดี๋ยว ไฟฉายกดชิป ฮิวให้เราหน่อยเดี๋ยวนะ ไฟฉายกดชิป เดี๋ยวมันเป็นกดอันเดียวกันกับไอ้นี่เลยว่ะ ควบคุม เดี๋ยว กดใช้ใช่ไหมกดใช้กด คลิก อ้าวกดใช้มันก็คลิกเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวเรากำลังเปลี่ยนปุ่มเรากำลังเปลี่ยนปุ่มเรากำลังเปลี่ยนปุ่ม แล้ว โอ้ จุ๊บแบบนี้ก็ได้เหร อุ้ยเราจุกเราจุก จุกจุก อุ้ย ไงล่ะจุก step จุกก็มา step จุกก็มา อยู่ไหนวะ คืออยู่ไหนไม่รู้อะ เดี๋ยว โอ้ยเกลียดช่วยเดินเจอกันหน้าปักซอย เพื่อน เดินไม่ ลงห้องล่างอีกแล้วลงห้องVIP อีกแล้ว ในตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนปุ่มรอเลย คลิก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 ซ้าย เดี๋ยว ลืมกด spacebar มัวแต่เปลี่ยนปุ่ม ไม่ ไม่ ไม่จริง โอเคได้เปลี่ยนปุ่ม <laughs> ได้เปลี่ยนปุ่มแล้วนะโอเคเราจะมาเปลี่ยนปุ่มกันตรงนี้ ใช้ item กดคลิกขวาแล้วกันนะคะ ทิ้ง item กด R โอเคเดี๋ยวเราไปดู <laughs> เราไม่ได้กด spacebar มัวแต่จะกดเปลี่ยนปุ่มมันไงล่ะตายเลย โอ้ยเพื่อนคนนี้ กำลังจะชมเลยว่าจุกแบบ โหดมาก โอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะไม่ดูแล้ว